ไป ป้าท้องฟ้าปลอดโปร่งดีอีหลีพี่น้องเอ้ยแดดแบบแจ่นแว่นแล้วก็มีลมเย็นสบาย ผู้ใดที่เกี่ยวข้าวนี่นะคือเหมาะแฮง บ่ต้องกังวลว่าฝนสิตกลงมาใส่เนาะ
พูดฮักปลาแหล่ไม่ให้กับอีทพูด
สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสู่คูสู่คนสบายดีตอนบ่าย
ปลาแหล่เขาเกี่ยวฮักปลาแหล่แล้วมันจะเกี่ยว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน ตอนนี้เรากำลังสิไปเก็บบักแตงกับอีแม่เนาะ เพิ่นปลูกบักแตงไว้อยู่กลางทุ่งความจริงน่ะ
สบายดีพี่น้อง
ไม่ใส่เลย
พูนเห็นบ่ในพลกกยอ
ผมไม่ชอบพูด
โอ้
ได้
ซันบ่ได้มาถ่ายสู่เบิ่งเนาะต้องไปเบิ่งอยู่ช่องเบากี
โอ้ยเก็บ เก็บมือละซ้ำมือละซ้ำแม่เบิร์ดอยู่บ่
เพราะว่าตั้งแต่ตอนปลูกนะเบ้ามีอันเป็นคนถ่ายอยู่พี่น้อง แต่ว่าซ้อนลงมาเก็บอยู่แต่ว่า มีแต่แต่ว่ากับแต่ว่า
เก็บกาดน้ำมูกเขาก้าก้าบ่เบิด
<laughs> บ่ได้ถ่าย เนาะนี่เบิ่งแหน่ข้าวปลาลีปลาแหลนะเริ่มเหลืองแล้วเห็นบ่ เริ่มอิ่มแล้ว
กล้าบ่นี่นะ
แม่น
เออในบ่อนลกออกแล้วแล้วก็พุด
อันนี้ก็คือไร่นาของเราที่เราเกี่ยวข้าวออกไปแล้วก็มีแต่ตอเฟืองเนาะ
มื้อจะจะงัวลงมาผูก
งัวนี่บ่ทันได้เอามา
เกี่ยวก่อนเลยเด้อนะ
มันเนี้ยลง
นี่
อีกสองสามมื้อก็ได้เกี่ยวแล้วนี่นะ
เรียบร้อย
อ้าวโหเบิ่งแน่เรื่อง
ผู้ ทั่วทงของเขาสะวอนพุ่นบัดนี้นะ
พูดตัวหน้าเข้านะมันอีดเดี๋ยวว่าได้
เอา
มันอิ่มบ่ได้เลยนี่เด้อ
มันก็จะได้เกี่ยวเลยแล้วบริภาคเด้อเขาเกี่ยวป่านนี่นะเข้าได้นะ
ไปเรื่อยๆแล้วนี่
โอ้มันเหลืองไปเบิดเลย
ของเฮานะเฮาก็ซ้ำนี่ ที่พญาอยู่
เอางัวลงมาผูกมันบ่ต้องเอาขึ้น
อ๋อซุมเจ้าใส่ข้าวงาน
แม่นแต่งาน
ข้าวกลางข้าวงานกลางเนาะ
อ้าวปล่อยน้ำมาไว้หดมาแต่งกระบอกอีกเลย
อันนี้ข้าวลุงเลินหมื้อนี้ของซ้อนแล้วไปแถวหนึ่งของลุงฮังกะสิ
มาใส่เขาไง
เพราะว่ามันสุกน้ำหลังเลยเป็นข้าวงานนี่เด็ดทุกคน
ทางจะน้องเฮ็ดบ่
จังว่า อันนี้เป็นข้างสวนผัก
โอ
มัก้ถั่วมักแตงอีแม่มาปลูกอยู่ที่นางามงามเลยช่วยมาปลูกสองเถาหั่นแหละ เก็บไปหลายหอบเลยผักกาดนี่กำลังพอดีกินนี่ อันนี้เป็นผักกาดแง่เนาะทุกคน
อ้าวผักหอมเพิ่นบ่นี่นะ
กินกับป่นกบป่นปลาดุกโบนั่นนี่ผักหอม
จ้า
ว่าผักหอมเพิ่นออกคักอะลีนี่เฮ้ย
ป้อมผักชี นี่
ตัวนี้ก็ออกข้างได้ให้กินยังบ่เบิดค่ะ
พาเบาเอือมาเลาะเบิ่งสวนนำ
พี่น้องสบายดี
<laughs> มาเบิ่งแตง
เห็นหมู่ปลูกได้แล้วก็อยากปลูกอีกแล้
นี่
ว
มาคั่วปีได้นี่นะ
ผักกาด เก็บกินน้ำแน่แล้ว
เกี่ยเขาแล้วนี่
นั่น แม่เอ้ย
ขั้วนั่น
เขี่ยเขาแล้ว อันนี้มันเป็นโพนกลางไร่นาเนาะทุกคน
คั่วปีนะคะปลูกข้างอะไรเครื่องข้างแล้วก็เป็น
หึ ป๊าดโถ ขี้หนูยำย่างอยู่นี่เห็นบ่ อีแม่เราปิดไปหลายซามแล้วมื้อนี้เพิ่นสิมา
แตงน้อย
โอ้ยปิดอยู่กับมือมือละซ้ำมือละซ้ำเห็นนี่ก็ได้ดกสิแต่
เก็บไปขาย อือ
โอ้มันแต่งน้อยมันดู
ป๊าดโถแม่นี่ นี่แม่ นี่ พี่พี่
ถ้าเขาปลูกกันในคันนาน่ะนะ
เอาตัวใหญ่นี่ นี่
โดก
เพิ่นสิเก็บไปขายนั่น เมื่อนี้เพิ่นสิเข้าในบ้าน
มักแตนคันเว้าได้นั่นนั่นบ่ได้หันมันใหญ่มันจังหวาน
เด่นน่ะในเทิงนะพอดีนะ
มักแตงมัน
เออ
อยู่ดีนี่วานนี่อดต้นเอ็นเต้นี่
เออหวานได้มักแตงสั่น
มันก็บ่ติดแบบมันออกเลย
จักแล้วบ่ได้ชนใบมันสิแล่นมาโหดแต่ก็เมื่อ
มาเก็บหมักแตงตอนแดดตอนนี้เป็นเวลาสองโมงทุกคนสองโมงแรงน่ะ
เอาแล้วบ่นี่นะ เอาโลดเนาะ
นี่ เอาปิด
เอาเป็นเจ็บก่อนพี่น้อง
ถ้าเบิ่งว่าสิได้จักถงเนาะไปขาย
เอาบ่นี่นะ
เอา
กะสามสี่ข้างของเราโอ้กระดกสมจริงอยู่เด้แม่ผู้ใดเป็นคนเนบให้เจ้า
น้อย โอ้ยตีไปแล้วบักหลายเลย
บ่ ใครเป็นคนเนบให้
ใครเป็นคนเนฟใครเป็นคนปลูกให้เจ้า
ตัวนี้เก็บปลูกเองปลูกเองตัวนี้นะพ่อปลูกกัน
เออ แต่ก็ปลูกเองคือบ่เป็นวะ ฮะ
หมกมักแตกน้อยนี่ว่ามันบ่ได้เลือกคนอยู่ได้
อ๋อ
แต่งน้อยมันโดกได้ว่า
อืม
อืมแต่ว่าเองปลูก
เพราะว่าแต่เก่านี่อีแม่เราอันนั้นน่ะบ่ค่อยเป็นหมากเด้
แต่เองปลูกนั่นตายเบิด เดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
แต่ยังตาย
ยายยังอยู่พูดน่ะปลูกยังก็บ่ได้
ฝน
นั่งเบิ่งนี่แหละเกี่ยวเขาออกซะก่อน มันสิปลูก
บ่แม่นว่าแต่ก็
หลายอยู่เลยเนาะ โดกอยู่เด้อ
หมากงามพอดีหมากซ้ำนี่นะเนาะ
ปิดไม่ได้จ้ะ
พอดีแซ่บ
พอดีกินตำกระแซบคือกันพี่น้องเนาะ นี่
คันปลูกมันแตะยาว
ป้าสิเครื่องทางเลย
มันผัดขอด
ห้างกะเก็บข้างหนึ่งสีครึ่งแล้ว
มันก็ขอดถูกนะคะ
มา
พี่เฮ้ยเขาสิไปงานจวน
ส่วนอันเขาเอิ้นว่าครัวมินิมอล แต่ว่า
มันงามอยู่
อุดมสมบูรณ์หั่นน่ะครัวได้เนาะ
เก็บแล้วนะ
อีแม่ปลูกเป็นซ้ำเป็นซ้ำบ่ได้ให้รดเก็บเลยจ้า
ว่าบ่จะเข้าบ้านซื่อๆแล้วมันซื้อมาขายมัน
เพิ่นสิเข้าเมื่อบ้านผู้งามเด้
เมื่อซื่อๆก็เจอที่เอา
ซื้อบ่ผู้ใดสิซื้อเนาะสิผากไปให้เลยพร้อมส่งจ้า อินบ็อกซ์มาได้
บ่ขายแพงดอกทงละสามบาทพี่น้องเอ
บอกไม่ได้
ทง้ละซาวบาทนี่กินอยู่สามมื้อ
ย
เป็นเป็นเออโอ้ย
ผู้อย่าโยนที่มันสิซ้ำมัม
ตา ทำไมไม่ง่าย
อันนี้เด้สะอันนี้ก็เอาแล้วนะนี่ แต่ว่ามันบ่ได้คมได้ลงมาหดน้ำทุกมื้อเนาะ นี่
ได้มันนะซื้อปองละสามร้อยหกสี่ร้อย
เออ
พามาเก็บมักแตงตอนแดด
น้ำมันปักมือ
อืม สามสี่ข้าง
ยื่น
หาทุนคืน
ขางนี้ดิ
อันนี้แม่
แล้วก็
เอาสิแบบหมากกระเทินน่ะเอาโลด
ลูก
เอาโลด ขี้หนูมันก็หลายหลายเด้ โหบรรยากาศดีแฮงอยู่กลางทุ่งนี่ลมวงวง
หมดแล้วเหรอหมด
ผู้
เก็บแล้วสองคน
แล้วจ้า
เบิด
ปีเถอะแป๊บเดียวเต็มถัง
อะ
ถังจ้า
ข้างทำอีกเลยพอเนาะ
เหลือยุใครจะมันบ่แมงนะเอาโลดเอาโลด
เรียบร้อย
มันว่า
เบิดแล้ว ปอด
งามเสยเนาะ
เบิ่ง เต็มกระถางทุกคนนี่ เห็นบ่ ถ้าเฮาดูเฮาก็สิมีกิน <laughs> ได้ขายพร้อม
อ้าวมันกินบ่เบิดเนาะ
ลูกเต้าบ่ได้กินน้ำพอปานใดได้พ่อมีแล้วก็บ่ได้อยากเด้พี่น้องซื่อๆอยู่ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปใส่ถุงเนาะ ปอดโถเขาทางนี้ยังเขียวอีกส่วนหนึ่งก็คือเหลืองเครื่องทงแล้วเนาะ อ่อนซ้อนเขาลุงเลินในปีนี้เราคือสิได้เขาหลายอยู่เบิ่งติ ห่วงเขานี่ ตาห่วงใหญ่เป็นตาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เดี๋ยวลายได้ข่าวลุงมันไม่ได้งานเลย
งามแล้วก็ว่า เขาปลูกนั่นปลูกนี่แหละคนปลูกคนยังลงเนาะ
ซ้ำสิไข่ นี่ โอ้พุ่นน่ะเบิดเท่าใดเล่าเท่าใดโลดบ่ให้เว้า
ปีสิมาในคันแม่นว่าปลูกอีกนี่แล้วก็ข้าวแล้วก็สิงามอีกปีน่ะ
เขาเจ้าก็ปลูกอยู่ปลูกทุกปี
เอาอันนี้ออกก่อนคนหนึ่งนะเขาระดับนะใช้กกเดียว
ดำห่างๆ
ต้องสโนสิเอ็ดนะ แม่นบ่
ปะเมื่อ
คันทาสโนสิเอ็ดได้ข้าว
เก็บแป๊บเดียวเต็มกระถางหน่อย สี่ข้างความหมักแตงดก
เอา แล้วใส่ถุงเพื่อนเลย
เมื่อใส่ธงแล้วก็สิเมื่อขาย อีแม่เพิ่นสิเมื่อจอบหมู่เพิ่นอยู่ในบ้านพู้นแหละพี่น้องเราบ่สำบายเนาะ เพิ่นละบ่อยากเมื่อมือเปล่าเพราะว่ากินก็เมื่อยกินแล้ว
อันนี้นะคือของเป็นของเจ้าบ่ตัวนี้
ปลูกตั้งแต่เขากำลังเขียวพอดีเกี่ยวเขาก็ได้กินแล้วเนาะ มักถั่วปีกำลังสิเป็นหมาก
แม่แล้วนี่เจ้าก็ปลูกข้าวโพดที่ล่ะ อ้าวก็มี
เมื่อยมาข้าวโพดนะคั่วยาก
สองให้นี่เฮ็ด เออแม่นเลยเนาะเออเดี๋ยวนี้ง่ายง่ายเลยนะ
แล้วก็อยากปล่อยป่า
เนาะ เก็บหัวลงมาโอเคเลย
เฮ็ดเฮ็ดนาให้ใหญ่นะ เฮ็ดให้หนึ่งน่ะเกือบเบิดนาอีแม่ครึ่งหนึ่ง <laughs> นาอีแม่น่ะมี คันนับแต่บ่นับตะกร้าน่ะมีประมาณสิบกว่าไร่
บ่ เอาสามให้ซะเฮ้ย
อยากดูดเบิ่งก่อนสองไร่นี่เฮาว่าพอดี
สามให้ซะ
มันสิอืม
พอดีบ่ มันอยากมันใหญ่โพด
มันสิบ่ใหญ่เกินไปแล้วก็ แต่คิดว่ามันสิเหมาะกว่าหั้นนะ
มันเป็นให้คือกระเทินบ่
บ่อยากเฮ็ดแบบว่าระเว้อระเวิดปานใดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบบเฮ็ด ตะมุตะมิหั้นนะ
อันนี้มันเป็นตะกร้ามันเฮ็ดบ่ได้มันบ่
อืม แม่น
เอาไปนะยังไงมันได้ข้าวเด้อเฮ้ย
เฮ็ดไร่เดียวหนึ่งนะ
อุ้ยให้เดียวว่ะ ต้องให้จ้า
สองไร่พอดีเบิดนาแถวหนึ่งนะ หน้าหน่อย
เอามัน มันได้ข้าวได้มันน่าใหญ่
ๆดำแล้วมันขี้งอก
น้ำอยู่
โอ้ยแบบสามผมไม่สุดแล้ว
บ่ฮ้อยเห็นว่ากัน
พี่มานั่งหลินอยู่พี่นะเย็นกว่าอยู่เที่ยงอีก
แล้วห้องเจ้านะฮอดไซส์ตอนนี้ฮอดนี้
เด้อรักผูกในกบ
แล้วลักฝุ่นตัวนั้นมาหอดขาย
เด้นี่นี่นี่ในโพสต์อ่ะแปะๆนั่นแหละ
มาสุด เด้พี่น้องอันนี้เขตดินนาสวรรค์เนาะตั้งแต่แถวอุ้มสตันในแถวนี้ก็ในนี่นะความจริงนะคะแม่เราบ่อยากเที่ยวก็สามารถจกเห็ดน้องได้อยู่ในเทิงแต่ว่ามันเป็นเดินเนาะเอาไว้เที่ยวไว้เลี้ยงงัวดีกว่า
อันนี้
มันอยู่เทิงสุดนะมันก็สิบ่เหมาะ
คือหอดที่ แล้วตัวนี้ไปพุ่นบ่
เอาขึ้นมาแล้วก็ล้างน้ำก่อนเนาะทุกคนมึงเนี่ยเด็กก็ซ้ำนึงแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักทงเนาะงามงามเพราะว่าเวลาผู้ใดซื้อเขาเจ้าก็อยากกินรสเนาะ
ถ้าแต่เป็นสีเดียวสีเดียวขึ้นมาไม่ขึ้นไม่ได้สี่
เดี๋ยวอีแม่ใส่ถุงมาขาย
ห้า
จะใส่
ไม่ใช่ได้
ห้ากะสิได้ขายนี่บ่
เออมันจะไปจุดนะกิน
พอส่วนหลายมีแต่กิน เพราะว่าส่วนเกี่ยวเขาพอดีเอามาใส่ลาบเป็ดเด้ทุกคน เป็นผักนะ
หน่อยมันหลายพดว่ะ
พอดีอยู่
สอง สี่หกเจ็ดห้า
พอแล้ว ค่ะคันหมากใหญ่ก็ใส่ลดลง เจ็ดหน่วยเศร้าบาทโอ้กระพอนสื่อเลยซ้ำนี่ค่ะ นี่ ก็หลายอยู่ กลางๆอ่ะบ่หน่อยเกินไปแล้วก็บ่หลายเกินไปพอดีซื้อง่ายขายมันเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงเราสิเหลือกลับมาบ่ เราสิได้ขายบ่หรือบ่ได้ขายถ้าเบิ่งตอนอีแม่กลับมา เอาหมักใหญ่นั่นใส่แม่จะใส่แล้วติหมักน้อย เอาหมักใหญ่เอาออกหมักหน่อยหมักหนึ่งแล้วเอาหมักใหญ่ใส่ เหงื่อไหลไข้หน่อย
มันเหาะนะเนาะ
ขนาดเพิ่นน่ะมาและอาบน้ำได้ค่ะ เฮาน่ะตั้งแต่แบกเขาเฮายังบ่ได้อาบเลย
บ่อ่านได้มันนอนมันลง
ใจจนจะขาดแล้วตอนนี้
สามสี่ ห้า หกห้าก็ห้า หกเจ็ด หนึ่ง
เอาเอาหมักหน่อยออกเอาหมักใหญ่ใส่มันคือหน่อยเดี๋ยวมันมันมันจิ้วจิ้วลงไปนะเข้าใจปะ
นะ
เออโบใหญ่กว่าหันก็ได้ อือ แล้วหมักหน่อยมันคือไว้ได้เทิงอ่ะดิอือ เพราะว่าถ้าใส่หน่อยหน่อยแล้วแห้งก็คือหน่อยต้องเอาสลับกันจ้าคุณแม่
สองสี่หก
จังหน่อยทุกคนว่าเอาทำไมไม่ไปเฮ็ดเอง กึมซึมโหดแห้ง ห่อนก็เลยนั่งอยู่หลังกล่องดีกว่าทุกคน อย่าทุกคนเบื่อ เจ้าของส่ง <laughs> เบิ่งอีแม่ไปก่อน
เหาะเหืออะไรแค่เหาะทำ
อืม
สี่
อืม
ห้า
เอาสองอีกสองอัน อืม
หก
พอดี
เจ็ด
นั่นแหละ คือหน่อยเอาอีกสมัครหน่อย ที่เหลือก็บ่ต้องแถมเด้อแม่เอาไว้กิน
ยังห่วงกินอยู่บ่ จักทงได้สี่ทงได้หาทงเท่านั้น
ได้หาถุงโอ้ได้ร้อยหนึ่งผู้เด้อเฮ้อได้หนึ่งร้อยบาทพุ่น นับเงินไว้แล้วจะเข้าสิอันนั้นหรือบ่
หนึ่ง สอง
จักสิได้หลายหรือบ่
สาม สี่ ห้า หก
อืม ใส่อีกแน่เออ
เจ็ด
สุดท้ายก็เจ็ดคือเก่า โอเค เขาจะมาแต่งานศพ
เออเข้ามาเตะน่ะเด้อเอื้อเอื้อ ได้ห้าถุงจ้า
ใส่กระตาเจ้าเด้ เพิ่นสิใส่กระตาเลยเพิ่นมาขาย เถียงข่อยมีเพดานเด้อพู เพดานแต่งขนาดแท้ <laughs> ทุกคนว่าพอซื้อบ่ซ้ำนี่ยี่สิบบาทนะเจ็ดหน่วย
โอ้ยเพื่อสิปลูกได้พี่น้องเอ้ยเห็นได้แล้ว
อืม ค่าแม่นคันคิดใส่ครัวใส่หดน้ำใส่ปุ๋ยอาโกย เมื่อย แต่ว่าอันนี้มันเหลือกิน ความจริงคือปลูกกินซื่อๆเนาะ แต่ว่ามันเหลือเราก็ขายสินะ เหลือกินแล้วก็ขายจังซี่แหละโอเคทุกคนเนาะ คลิปนี้ซอนก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะ
โอ้ยหอนเลย
จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า
จำไม่ได้นะ
ไปแล้วสบายดีพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง
ถ้าเบิ่ง เพิ่นกลับมาเพิ่นสิขายเบิดบ่
บ่เบิดก็ยากกันแล้ว
<laughs>